สรุปสามก๊กทั้งเรื่องให้จบภายใน สิบ นาที สวัสดีค่ะวิวจาก Channel Point of View ค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปที่มีคนขอมามากที่สุดในช่อง Point of View นะคะ ก็คือสรุปเรื่องสามก๊กทั้งเรื่องให้จบภายในแค่คลิปเดียวค่ะ ก่อนที่เราจะไปเข้าเรื่องกันนะคะ วิวขออนุญาตเกริ่นก่อนนิดนึงค่ะว่าเรื่องสามก๊กไม่ใช่บันทึกประวัติศาสตร์นะคะ แต่จริงๆแล้วเป็นนิยายค่ะ ที่มีนักปราชญ์ชาวจีนในสมัยก่อนนู่นเนี่ยหยิบเอาพงศาวดารจีนตอนหนึ่งเนี่ยนะคะ ขึ้นมาแล้วมาแต่งเป็นนิยายขึ้นค่ะ โดยจุดมุ่งหมายเนี่ยก็เพื่อจะให้คนศึกษาเรื่องการสงครามอุบายการเมืองต่างๆนะคะ ซึ่งในตอนที่เขาแต่งเนี่ยนะคะ ก็เป็นระยะเวลาที่ค่อนข้างห่างจากเหตุการณ์ในประวัติศาสตร์จริงๆนานอยู่ค่ะ และที่สำคัญนะคะ ตอนที่แต่งนิยายเล่มนี้เสร็จก็ห่างกับปัจจุบันมากเหมือนกันค่ะ ดังนั้นตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาก็มีคนเอาไปเสริมเติมแต่งเป็นเวอร์ชันต่างๆ มากมายนะคะ เวอร์ชันที่วิวจะนำมาเล่าทุกคนฟังในวันนี้เป็นเวอร์ชันการแปลของเจ้าพระยาพระคลังหนในสมัยรัชกาลที่หนึ่งค่ะ ซึ่งในเล่มนี้เขาบอกว่าเขาแปลมาจากเวอร์ชันของล่อกวนตงนะคะ ดังนั้นถ้าสมมติว่าใครไปดูหนังดูซีรีส์เล่นเกมอะไรมาแล้วเนื้อหาไม่เหมือนกับในคลิปนี้ที่วิวเล่า อาจจะเป็นไปได้ว่าพวกนั้นเขานำมาจากเวอร์ชันภาษาจีนทำให้มีรายละเอียดไม่ตรงกันค่ะ เอาล่ะถ้าพร้อมจะฟังเรื่องราวของสามก๊กแบบทั้งสนุกและได้สาระภายในแค่ สิบ นาทีแล้วก็ไปจับเวลากันเลยค่ะ ช่วงแรกเริ่มที่รัชสมัยของพระเจ้าเลนเต้แห่งราชวงศ์ฮั่นนะคะ ในสมัยนั้นเกิดกบฏโจรโพกผ้าเหลืองอาละวาดทั่วแผ่นดินจีนค่ะ และที่สำคัญกำลังพลเนี่ยไม่พอถึงขนาดจะต้องมีการประกาศหาผู้กล้านะคะ เพื่อมาช่วยกันปราบกบฏค่ะ จากเหตุการณ์นี้นะคะทำให้ส่งผลกระทบอะไรต่างๆเยอะมาก สองข้อสำคัญสำคัญในนั้นก็คือ หนึ่ง ค่ะ มีอาสาสมัคร สาม คนได้มาเจอกันนะคะ ทั้ง สาม คนเกิดถูกคอกันก็เลยสาบานเป็นพี่น้องกันในสวนท้อค่ะ สาม คนนั้นก็คือ หนึ่ง เล่าปี่ สอง กวนอู และ สาม เตียวหุยค่ะ ซึ่งเล่าปี่เนี่ยนะคะ ถือว่าเป็นเชื้อพระวงศ์ราชวงศ์ฮั่นตกอับค่ะ ก็คือเป็นย่านห่างกับฮ่องเต้นั่นแหละ ส่วนข้อที่สองนะคะก็คือเหล่าแม่ทัพในกองที่ออกปราบกบฏเนี่ยรับรู้ได้ว่าราชสำนักกำลังระส่ำระสายค่ะ ก็เลยมีการสะสมกองกำลังของตัวเองซ่องสุมกำลังพลนะคะ จบเรื่องปราบกบฏไปแต่ราชสำนักยังไม่สงบสุขค่ะ เพราะพระเจ้าเลนเต้เกิดสวรรคตนะคะทำให้เกิดการแย่งชิงราชบัลลังก์กันระหว่างพระโอรสสององค์ค่ะ โดยไม่ใช่ว่าพระโอรสเกลียดกันนะคะ แต่ว่าคนรอบๆพระโอรสเนี่ยเกลียดกันค่ะ พระโอรสองค์หนึ่งนะคะเป็นลูกของฮองเฮาได้รับการสนับสนุนจากโฮจินซึ่งเป็นพี่ชายของฮองเฮาค่ะ ส่วนพระโอรสอีกองค์หนึ่งเนี่ยนะคะเป็นลูกของนางสนมค่ะ ได้รับการสนับสนุนโดยสิบขันทีสุดท้ายจบเหตุการณ์นี้โฮจินพี่ชายของฮองเฮาโดนฆ่า แต่ก่อนตายไปก็ได้เชิญขุนนางบ้านนอกคนหนึ่งชื่อตั๋งโต๊ะเข้ามาเพื่อปราบสิบขันทีนะคะทำให้สิบขันทีก็โดนตั๋งโต๊ะขุนนางบ้านนอกที่โฮจินเชิญเข้ามาฆ่าตายเหมือนกันค่ะ เมื่อทั้งสองฝ่ายตายจากไปนะคะ ตั๋งโต๊ะจึงตั้งตัวเป็นใหญ่ขึ้นเอง และที่สำคัญนะคะ ตั๋งโต๊ะตัดสินใจตั้งพระเจ้าเฮียนเต้ฮ่องเต้น้อยที่อายุแค่แปดขวบขึ้นครองราชบัลลังก์แล้วตั๋งโต๊ะก็ข่มเหงฮ่องเต้ค่ะ เหตุการณ์นี้ทำให้เหล่าผู้กล้าต่างๆรับไม่ได้นะคะ เลยเกิดการรวมตัวกันถึง สิบแปด เมือง มีคนดังๆมารวมตัวกันมากมายค่ะไม่ว่าจะเป็นโจโฉเล่าปี่หรือว่าอ้วนเซี่ยวนะคะทั้งหมดนี้รวมตัวกันเพื่อปราบตั๋งโต๊ะค่ะแต่ปราบไม่สำเร็จเพราะว่าตั๋งโต๊ะมีลูกบุญธรรมอยู่คนหนึ่งชื่อว่าลิโป้นะคะเป็นตัวโกงมากๆในเรื่องนี้เพราะว่าเก่งผิดมนุษย์มนาค่ะเหตุการณ์ผู้กล้าสิบแปดเมืองรบกับตั๋งโต๊ะนี่วุ่นวายมากถึงขนาดมีการย้ายเมืองหลวงอะไรต่างๆนะคะแต่สุดท้ายเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงได้นะคะเพราะว่าขุนนางคนหนึ่งชื่ออ้องอุ่นใช้อุบายสาวงามส่งนางเตียวเซียนเข้าไปนะคะไปยั่วทั้งตั๋งโต๊ะและยั่วลิโป้พร้อมกันจนทั้งคู่ทะเลาะกันค่ะสุดท้ายลิโป้ฆ่าตั๋งโต๊ะตายส่วนตัวเองก็หนีไปนะคะเพราะขุนนางของตั๋งโต๊ะขึ้นกุมอำนาจต่อค่ะแน่นอนนะคะว่าพระเจ้าเฮียนเต้ก็จะต้องโดนข่มเหงรังแกต่อดังนั้นพระเจ้าเฮียนเต้ก็เลยแอบส่งจดหมายไปหาโจโฉเพื่อขอความช่วยเหลือค่ะโจโฉก็เลยยกกองทัพเข้าเมืองนะคะปราบคนของตั๋งโต๊ะทั้งหมดแล้วก็ตั้งตัวเองเป็นอุปราชกุมอำนาจนะคะให้พระเจ้าเฮียนเต้เป็นฮ่องเต้หุ่นเชิดค่ะหลังจากเหตุการณ์ตั๋งโต๊ะโจโฉและอะไรต่างๆทุกคนเริ่มรับรู้ว่าราชสำนักอ่อนแอมากทุกคนก็เลยพยายามตั้งตัวเป็นใหญ่ค่ะ
สุดท้ายโจโฉพยายามปราบทุกคนนะคะ จนกระทั่งเหลืออยู่สองแก๊งใหญ่ๆที่ปราบไม่ได้ค่ะ และจะเป็นต้นกำเนิดของสามก๊กในเวลาต่อมา
ก๊กแรกคือวุยก๊กของโจโฉนะคะคุมอำนาจที่เมืองหลวงโดยมีฮ่องเต้เนี่ยเป็นฮ่องเต้หุ่นเชิดรับรองอำนาจค่ะส่วนก๊กที่สองคือง่อก๊กของซุนกวนนะคะอยู่ที่เมืองกังตังค่ะก๊กนี้เรียกได้ว่าเป็นกลุ่มอำนาจใหญ่ที่สืบเชื้อสายกันมาอยู่ตรงนี้นานแล้วนะคะและก๊กที่สามคือจกก๊กของเล่าปี่ค่ะอยู่ที่บริเวณเสฉวนนะคะเล่าปี่ถือว่าตัวเองเป็นเชื้อพระวงศ์ฮั่นก็เลยพยายามจะฟื้นฟูราชวงศ์ฮั่นค่ะช่วงแรกๆต้องบอกว่าจกก๊กของเล่าปี่นี่กากมากนะคะอ่อนสุดๆค่ะจนกระทั่งเล่าปี่เนี่ยบังเอิญโชคดีนะคะไปได้ที่ปรึกษาคนนึงมาก็คือขงเบ้งนั่นเองค่ะด้วยอุบายและความสามารถของขงเบ้งนะคะเลยทำให้ก๊กของเล่าปี่เนี่ยเริ่มเป็นผู้เป็นคนขึ้นค่ะแต่ก็มีครั้งหนึ่งเหมือนกันนะคะที่ขงเบ้งเนี่ยไม่อยู่ค่ะทำให้โจโฉเนี่ยบุกตีเมืองของเล่าปี่แตกกระจุยนะคะถึงขนาดที่ทหารเอกที่ชื่อจูล่งเนี่ยจะต้องฝ่าทั้งกองทัพเข้าไปรับลูกชายคนเดียวของเล่าปี่ที่ชื่อว่าอาเตาออกมาอยู่ข้างนอกค่ะเคยได้ยินกันใช่ไหมจูล่งฝ่าทัพรับอาเตาหลังจากเหตุการณ์นั้นนะคะขงเบ้งก็โชว์เทพค่ะดำเนินนโยบายสามก๊กนะคะโดยพยายามไปลากซุนกวนนะคะมาคานอำนาจกับโจโฉค่ะแม้ว่าโจโฉจะพยายามจับมือกับซุนกวนเหมือนกันแต่ขงเบ้งเทพกว่านะคะจากเหตุการณ์นี้นะคะเล่าปี่และซุนกวนจับมือกันตีกองทัพเรือของโจโฉแตกกระจุยที่บริเวณผาแดงค่ะเล่นเอาโจโฉต้องหนีตายเลยนะคะแต่โชคดีของโจโฉที่หนีไปเจอกับกวนอูค่ะและบังเอิญว่าทั้งคู่มีบุญคุณความแค้นกันกวนอูสำนึกบุญคุณของโจโฉก็เลยปล่อยให้โจโฉหนีไปได้ค่ะหลังจบเหตุการณ์ที่ผาแดงเนี่ยจิวยี่ที่ปรึกษาสุดเก่งของซุนกวนรู้ตัวว่าตัวเองเก่งไม่เท่าขงเบ้งค่ะเพราะว่าทั้งคู่เนี่ยก็มีความพยายามจะแย่งสิ่งที่ได้มาจากการชนะโจโฉกันค่ะปรากฏว่าจิวยี่เนี่ยแพ้ขงเบ้งถึงสามครั้งรวดนะคะจนจิวยี่พยายามจะดำเนินนโยบายสาวงามค่ะยกน้องสาวของซุนกวนนะคะให้แต่งงานกับเล่าปี่ค่ะกะว่าเล่าปี่จะติดสาวอยู่ที่เมืองของซุนกวนแล้วก็ไม่ไปบัญชาการรบอีกนะคะแต่ก็โดนขงเบ้งเอาคืนค่ะสุดท้ายนะคะฝั่งซุนกวนเสียทั้งน้องสาวตัวเองเสียทั้งเมืองเล่นเอาจิวยี่เนี่ยแค้นจัดนะคะจนกระทั่งเกิดเหตุการณ์ที่จิวยี่กับขงเบ้งเนี่ยไฟกันรอบสุดท้ายนะคะ ครั้งนี้จิวยี่แพ้กระจุยค่ะและในครั้งนี้เองขงเบ้งก็พูดจาปั่นจนจิวยี่แค้นจัดกระอักเลือดตายไปเลยค่ะหลังจากเหตุการณ์นั้นนะคะทั้งสามทัพก็มีการสู้กันนัวค่ะตรงนี้ขออนุญาตข้ามนะคะเพราะไม่งั้นเกินสิบนาทีแน่ๆแต่หลังจากผ่านช่วงสู้กันนัวค่ะปรากฏเกิดเหตุการณ์สำคัญนะคะก็คือโจโฉตั้งตัวเองเป็นเจ้าค่ะเรียกชื่อตัวเองว่าวุยอ๋องนะคะขงเบ้งก็เลยบอกว่าโจโฉเป็นเจ้าได้เล่าปี่ก็เป็นเจ้าได้ก็เลยบอกให้เล่าปี่ตั้งตัวเองขึ้นเป็นฮั่นตงอ๋องค่ะเมื่อเล่าปี่ตั้งตัวเป็นเจ้านะคะโจโฉก็เลยไปปั่นซุนกวนค่ะบอกว่าตอนนี้เล่าปี่ตั้งตัวเป็นเจ้าแล้วทำให้ซุนกวนเนี่ยตัดสินใจไปตีเมืองที่กวนอูอยู่นะคะปรากฏว่าครั้งนี้กวนอูแพ้นะคะก็เลยโดนฝั่งซุนกวนเนี่ยตัดคอค่ะแล้วก็ส่งคอเนี้ยไปให้ที่ฝั่งโจโฉนะคะด้วยความนับถือฝีมือโจโฉก็เลยดูแลหัวของกวนอูอย่างดีค่ะหลังจากนั้นไม่นานนะคะโจโฉก็ป่วยตายไปทำให้โจผีที่เป็นลูกชายเนี่ยขึ้นมาแทนแต่โจผีต่างกับโจโฉค่ะเพราะไม่อยากเป็นแค่เจ้าระดับอ๋องแล้วโจผีตัดสินใจแย่งราชสมบัติของพระเจ้าเฮียนเต้ค่ะตัดภาพไปที่ฝั่งเล่าปี่นะคะกำลังโกรธซุนกวนมากๆที่ฆ่าน้องชายของตัวเองดังนั้นเล่าปี่ก็เลยจะไปตีเมืองหลวงของซุนกวนนะคะแม้ว่าขงเบ้งจะห้ามเท่าไหร่ก็ตามแต่ก็ห้ามไม่อยู่ค่ะปรากฏว่าระหว่างเดินทัพไปเนี่ยนะคะเตียวหุยน้องชายคนเกิดโดนทหารของตัวเองฆ่าตายค่ะเพราะไม่พอใจนะคะส่วนเล่าปี่ไปสู้กับซุนกวนก็แพ้กระจุยค่ะเล่นเอาเล่าปี่นี่คับแค้นใจมากนะคะเพราะว่าจะไปแก้แค้นให้น้องคนแรกก็ไม่สำเร็จน้องคนที่สองก็มาตายจากไปอีกสุดท้ายกลับมาก็เลยตรอมใจแล้วก็ป่วยตายไปค่ะดังนั้นลูกชายหรือว่าอาเตานะคะก็เลยขึ้นปกครองจกก๊กต่อค่ะตั้งตัวเองเป็นพระเจ้าเล่าเซียนนะคะหลังจากเล่าเซียนขึ้นปกครองจกก๊กนะคะบอกเลยว่างานใหญ่ค่ะเพราะต้องตั้งรับศึกจากลูกโจโฉเนี่ยถึงห้าทางด้วยกันนะคะแต่ไม่ต้องห่วงค่ะเพราะพระเจ้าเล่าเซียนมีขงเบ้งอยู่นะคะดังนั้นชิลมากแถมขงเบ้งยังไปผูกมิตรกับซุนกวนอีกรอบด้วยนะคะตัดภาพไปที่วุยก๊กค่ะโจผีลูกโจโฉตายนะคะดังนั้นโจยอยก็เลยขึ้นมาแทนค่ะขงเบ้งเลยคิดว่าได้เวลาที่จกก๊กจะไปบุกวุยก๊กบ้างโจยอยเลยแก้ด้วยการตั้งสุมาอี้นะคะตัวละครสำคัญอีกคนนึงขึ้นเป็นแม่ทัพค่ะสุมาอี้กับขงเบ้งรบกันนัวนะคะตอนแรกเนี่ยขงเบ้งชนะใสๆเลยค่ะแต่ปรากฏว่าสุมาอี้ใช้วิธีปล่อยข่าวลือนะคะทำให้เล่าเซียนลูกชายเล่าปีเนี่ยเข้าใจผิดว่าขงเบ้งจะเป็นกบฏค่ะก็เลยเรียกตัวขงเบ้งกลับนะคะรอบนี้ทำให้ขงเบ้งน้อยมากค่ะเพราะว่าทำไมถึงไม่ไว้ใจกันเองนะคะและแล้วฝั่งซุนกวนนะคะก็ตั้งตัวเป็นเจ้าบ้างค่ะจับมือกับเล่าเซียนนะคะไปตีวุยก๊กด้วยกันค่ะทำให้ขงเบ้งเนี่ยได้ทหารมาเพิ่มใช่ไหมก็เลยตัดสินใจบุกวุยก๊กรัวๆรัวๆนะคะไปถึงห้าครั้งด้วยกันค่ะปรากฏว่าในครั้งที่หกเนี่ยขงเบ้งเกิดป่วยตายคากองทัพนะคะหลังจากนั้นนะคะ generation เก่าๆก็ป่วยตายแก่ตายกันรัวๆนะคะซุนกงซุนกวนตายหมดค่ะฝั่งลูกหลานโจโฉกับลูกหลานของสุมาอี้ก็ตายกันรัวๆเหมือนกันนะคะแต่ลูกหลานของสุมาอี้ก็ยังเป็นที่ปรึกษาของลูกหลานโจโฉต่อมาค่ะจนกระทั่งในที่สุดลูกหลานของสุมาอี้ก็มีอำนาจมากกว่าลูกหลานของโจโฉนะคะทำให้ทั้งสองตระกูลนี้มีการตีกันเองค่ะและแล้วผลออกมาก็คือลูกหลานของสุมาอี้เนี่ยเหมือนจะชนะนะคะดังนั้นฝั่งลูกหลานโจโฉก็เลยกลายเป็นเหมือนฮ่องเต้หุ่นเชิดให้กับลูกหลานสุมาอี้แทนค่ะตัดภาพไปที่เล่าเซียนนะคะลูกชายเล่าปีค่ะ วันๆนี่ไม่ทำอะไรนะคะ เล่นนู่นเล่นนี่ไม่ปกครองเลยทำตัวไม่สมกับที่จูล่งอุตสาห์ฝ่าทัพไปรับเลยนะคะ นอกจากนี้ยังหูเบาค่ะ ใครปั่นอะไรไปก็เชื่อนะคะ จนสุดท้ายนะคะจกก๊กก็เลยโดนสุมาเจียวค่ะ ลูกหลานสุมาอี้ตีแตกไปเป็นก๊กแรกนะคะ หลังจากนั้นเวลาก็ผ่านไปนะคะ จนกระทั่งลูกหลานตระกูลสุมาเนี่ยคนหนึ่งขึ้นมาค่ะ ชื่อว่าสุมาเอียนนะคะ สุมาเอียนนี่ตัดสินใจว่าเอาละฉันพอแล้วกับลูกหลานตระกูลโจ ก็เลยถอดฮ่องเต้ที่เป็นลูกหลานตระกูลโจนะคะ และตั้งตัวเองขึ้นเป็นฮ่องเต้แทนค่ะ สิ่งแรกที่สุมาเอียนทำนะคะ หลังจากขึ้นครองราชย์ก็คือตั้งใจจะไปปราบง่อก๊กที่ยังเหลืออยู่นะคะ ปรากฏว่าลูกหลานของซุนกวนค่ะ ได้ยินว่าวุยก๊กจะมาบุกตัวเอง ตกใจนะคะ ตายคาเมืองเลย ส่วนทายาทที่ขึ้นมาแทนก็ไม่ได้เรื่องค่ะทำให้สุมาเอียนเนี่ยนะคะ สามารถรวบง่อก๊กเข้ามาได้ง่าย ๆ ค่ะ แล้วก็รวมแผ่นดินจีนเป็นหนึ่งเดียวนะคะ ตั้งราชวงศ์จิ้นขึ้นมาได้ เป็นอันจบเรื่องสามก๊กค่ะ เป็นไงกันบ้างคะทุกคนฟังเรื่องสามก๊กกันไปโอ้โหเร็วไหมฟังทันกันหรือเปล่านะคะ เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็เป็นหนึ่งในคลิปที่อาจจะเล่าได้คร่าวๆมากๆ ถ้าเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวจะมาเจาะลึกในแต่ละจุดแต่ละเรื่องแต่ละส่วนของสามก๊กให้ฟังค่ะ แต่ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้วิวแล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันค่ะ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะ ทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ เป็นไงกันบ้างคะทุกคนโอ้โห ฟังเรื่องสามก๊กกันไปจบภายใน สิบ นาทีเลยเหนื่อยมากนะคะ เสียงหายเลย เอาเป็นว่าถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้วิวแล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันค่ะ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ